สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมีกันได้มาพบกัน ในพระวจนะเพื่อชีวิตเพื่อทำให้ชีวิตของเรามีพระวจนะของพระเจ้านะครับ เรามีกันได้เรียนถึงเรื่อง พระวจนะ เปรียบเหมือน กับสิ่งใดบ้าง ซึ่งเราได้เรียนไปแล้ว4 ครั้งด้วยกัน เชื่อว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดและได้เข้าใจและเห็นความหลากหลาย ของพระวจนะของพระเจ้า ที่มี คำเปรียบต่างๆทำเราได้เข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นเชื่อว่าพี่น้องจะรักพระคำของพระเจ้า อ่านพระวจนะของพระเจ้า ท่องจำพระวจนะพระเจ้า และประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเอเมนไหมครับ และชีวิตของพี่น้องจะจำเริญขึ้นในทุกๆด้าน ฮาเลลูยา วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในหัวข้อต่อไปเราจะอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษที่พระเจ้าทรงโปรดให้กับเราทั้งหลายที่เราสามารถได้เข้ามายังพระวจนะของพระเจ้าและพอเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้าทุกข้อทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีและการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะกระทำการดีทุกอย่าง บัดนี้เราทั้งหลายขอเปิดใจออกน้อมรับพระวจนะตั้งใจที่จะฟัง และประพฤติตาม ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจเราให้เกิดความเข้าใจ และสามารถประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา ในวันนี้เราจะมีกันได้ต่อไปนะครับในทิศทางในหัวข้อในทิศทางเดียวกันนะครับแต่จะมาในหัวข้อเรื่อง ประโยชน์และคุณค่าแห่งพระวจนะของพระเจ้าครับ เราเข้าใจถึงภาพเปรียบเทียบพระวจนะที่เปรียบเหมือน สิ่งต่างๆไว้มากมายหลากหลายแล้ว ทีนี้เราจะได้มาเจาะลึกเพื่อเราจะเห็นว่าพระวจนะไว้มีประโยชน์ และในพระวจนะของพระเจ้านั้นเต็มไปด้วยคุณค่า อย่างมากมาย พี่น้องเคยสังเกตและเคยคิดไหมครับว่าทำไมคนในอดีตเนี่ยนะครับ เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคร้ายหรือมีความเจ็บป่วย มากมาย เหมือนในยุคปัจจุบัน คนในสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยป่วยนะครับและไม่ค่อยมีโรคร้าย นะครับนานๆอาจจะมีโรคระบาดสักครั้งหนึ่ง แม้ว่า เทคโนโลยีหรือวิชาการแพทย์ยังไม่เจริญมากมาย เมื่อเทียบกับปัจจุบันนี้ ในวงการแพทย์มีความเจริญก้าวหน้าสามารถมีอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆมากมายในการที่จะ คอยตรวจดูร่างกายของเราและคอยผลิตยาต่างๆเพื่อจะรักษาโรค สิ่งเหล่านี้คงเป็นปลายเหตุแล้วที่มาแก้ปัญหาของสุขภาพของมนุษย์ แต่การที่จะ ช่วยให้คนเรามีสุขภาพดีแท้จริงมันต้องเริ่มต้นจากต้นตอหรือว่าสิ่งที่มาทำร้ายร่างกายของคนเราต่างหาก นั่นก็คือสิ่งที่ร่างกายเรารับเข้าไป โดยเฉพาะเรื่องการกิน สิ่งที่กินเข้าไป จึงไม่แปลกเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันมีสิ่งของอาหารหลากหลายทั้งแปรรูปแล้วก็มีสิ่งส่วนผสมต่างๆมากมาย นั่นเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ สิ่งที่ไม่พึงประสงค์หรือสารก่อมะเร็งหรือสิ่งต่างๆที่แปลกปลอมได้เข้ามาสู่ร่างกายของคนเราทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ย ต้องเจอกับความป่วยไข้ไม่คุ้นเคยกับสารพิษต่างๆ จะกินเข้าไปโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่มันส่งผลต่อร่างกายของคนเราทำให้เกิดการเจ็บป่วยมากมายเป็นมะเร็งเป็น ไขมันเป็นอะไรต่างๆที่ทำให้สุขภาพทรุดโทรมลง ดังนั้นเนี่ยการกินจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ที่ทำให้คนคนหนึ่งนั้น มีสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดี พี่น้องครับอาหารในยุคปัจจุบันนี้นะครับส่วนใหญ่เน้นความอร่อยใช่ไหมครับมีความรวดเร็ว นะเช่นฟาสต์ฟู้ดทั้งหลาย และคนเราก็ไม่ค่อยตระหนักว่ามันจะเกิดผลเสียอะไรกับร่างกายขอให้อร่อยไว้ก่อนร้านไหนใครว่าอร่อยก็กินเข้าไปกินเข้าไป ซึ่งอาจจะไม่รู้ว่าได้กินสารก่อมะเร็งสารกันบูดเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าถูกใจไว้ก่อนนะครับ มีสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายที่ตกค้างในร่างกายอย่างมากมาย กว่าจะรู้ตัวก็ ป่วยซะแล้ว เริ่มมีอาการเจ็บปวดแล้วก็อาการ ผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกาย เพราะเหตุมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาอยู่ในร่างกาย ในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องสนใจว่าเราจะรับข้อมูลรับอาหารฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณรับข่าวสารหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาในความคิดจิตใจของเราอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ระมัดระวังสิ่งแปลกปลอมที่จะก่อให้เกิด โรคฝ่ายวิญญาณ กับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นได้ พี่น้องครับเราได้เรียนรู้ถึงคำเปรียบพระวจนะของพระเจ้าเปรียบเหมือนน้ำเหมือนน้ำนมเหมือนน้ำผึ้งเหมือนอาหารซึ่งสิ่งต่างๆล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราเราได้เห็นถึงมุมมองต่อพระวจนะของพระเจ้าที่กว้างขวาง พระวจนะของพระเจ้ามีประโยชน์ครบถ้วน ในตัวของพระวจนะเองเพราะเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า เราสามารถรู้และมั่นใจได้ว่าพระวจนะนั้นมีประโยชน์ และมีคุณค่ามากมายต่อชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าบางข้อด้วยกันเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นว่าพระวจนะของพระเจ้ามีคุณค่ามีประโยชน์ต่อเราจริงๆและพี่น้องจะกระตือรือร้นยิ่งกว่านี้ในการที่จะรับพระวจนะของพระเจ้า เมื่อรู้ว่ามันมีประโยชน์เอเมนไหมครับ เหตุเพราะว่าเราเป็นตามที่เรากินนะครับชีวิตฝ่ายวิญญาณเราก็จะออกมา ตามสิ่งที่เราบริโภคเข้าไป เรารับข้อมูลความคิดในเรื่องใดมากๆเรื่องนั้นก็มีผลต่อวิถีชีวิตต่อพฤติกรรมต่อสภาพจิตใจจิตวิญญาณของเราฉันนั้น พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นอาหารที่ไม่มีพิษ ไม่มีผลเสียแม้สักอย่างเดียว เพราะว่าเป็นถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าบริสุทธิ์ เหมือนกับน้ำนมของคุณแม่ ไม่มีทางที่จะเป็นพิษต่อบุตรน้อย เหมือนกับนมผลิตนมผงทั่วไปบางคนก็รับไม่ได้ พี่น้องครับดังนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าล้วนแต่ดีมีประโยชน์และมีคุณค่ายิ่ง เราจะมาดูด้วยกันในวันนี้นะครับ เมื่อพูดถึงพระวจนะของพระเจ้าเราจะดูในพระธรรมสดุดี นะโดยเฉพาะบทที่19กับบทที่119พี่น้องก็จะเห็นประโยชน์และเห็นคุณค่าพระวจนะของพระเจ้าผมจะยกตัวอย่างมาเพียงบางข้อเท่านั้น ประการที่1นะครับประโยชน์และคุณค่าแห่งพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่19ข้อที่7บอกว่า กฎหมายของพระเจ้ารอบคอบเนี่ยกฎหมายก็คือพระคำของพระเจ้านะครับอาจจะใช้หลายๆคำเช่นบทบัญญัติพระคำข้อบังคับอะไรก็แล้วแต่ก็เล็งถึงพระวจนะของพระเจ้าบอกว่ากฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ พี่น้องครับสิ่งแรกก็คือประโยชน์และคุณค่าพระวจนะก็คือฟื้นฟูชีวิตจิตวิญญาณของคนเรา นี่เป็นเรื่องหลักเลยนะครับ พี่น้องครับเหตุเพราะว่าคนเราเนี่ยประกอบด้วย3ส่วนที่เราได้เรียนรู้ใช่ไหมครับว่าร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ร่างกายของเราต้องกินอาหารอย่างสม่ำเสมอ ทุกๆวันวันละ3มื้อโดยส่วนใหญ่ หรือบางคนจะ4มื้อบางคน2มื้อก็แล้วแต่นอกจากว่าบางคนตั้งใจอดอาหารในบางมื้อเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างแต่โดยปกติร่างกายคนเราจะต้องรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมสม่ำเสมอ จะกินทีเดียวเยอะๆมากมาย ก็ไม่เกิดประโยชน์ และเว้นไปหลายวันไม่ดีแต่ต้องกินตามเวลา นะครับและสม่ำเสมอจะทำให้ร่างกายเรามีกำลังเรี่ยวแรง ทำให้ร่างกายของเรามีพลังงานสามารถออกไปทำงานได้ฉันใดพี่น้องที่รักครับจิตวิญญาณก็ต้องการพระวจนะเพื่อจะมาฟื้นฟูจิตวิญญาณให้รับกำลังจากพระเจ้าเพราะพระวจนะของพระเจ้าที่เรากินที่เราอ่านที่เรารับเข้ามาในชีวิตของเรามันจะแปรเปลี่ยนเป็นพลังยิ่งกว่าพลังภายใน คือพลังฝ่ายจิตวิญญาณ ข้อนี้ผู้เขียนได้พูดชัดเจนใช่ไหมทำให้ฟื้นฟูจิตวิญญาณจิตวิญญาณที่แห้งเหี่ยวจิตวิญญาณที่ แข็งหรือจิตวิญญาณที่อ่อนแรงจะได้รับกำลังเมื่อรับพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ และเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเป็นอย่างนั้นชีวิตคริสเตียนเริ่มต้นแล้วเมื่อคลอดออกมา ต้องกิน ต้องรับพระวจนะของพระเจ้าครับ เหมือนกับเด็กทารกคลอดออกมาเนี่ยเขาต้องรับน้ำนมโตขึ้นก็กินอาหารแข็ง ในจิตวิญญาณของคนเราเนี่ยจะขาดซึ่งพระวจนะไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยชีวิตคริสเตียนกับพระวจนะเป็นเรื่องที่คู่กันมันเป็นอาหารประจำวัน พี่น้องที่รักยิ่งครับจิตวิญญาณของเราจึงจะรับการฟื้นขึ้นและมีกำลังในการ ดำเนิน ทำให้เราสามารถเผชิญสิ่งต่างได้ ด้วยเหตุพี่น้องครับถ้าจิตวิญญาณของใครที่ไม่ได้รับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนานๆเข้ามันก็จะแห้ง เหี่ยว ซึมเศร้า แต่พระวจนะของพระเจ้าเมื่อเข้ามาในชีวิตเนี่ยพระคัมภีร์บอกจะฟื้นฟูจิตวิญญาณทำให้จิตวิญญาณเนี่ยกระตือรือร้นจิตวิญญาณเนี่ยมีชีวิตชีวา มีความเชื่อ มีความมั่นใจในพระเจ้า และมีความกระตือรือร้นในพระเจ้าเพราะเหมือนกับร่างกายที่รับอาหารแล้วทำให้มีกำลังสามารถประกอบกิจการต่างๆได้ฉันใดจิตวิญญาณของเราก็สามารถเผชิญทุกสิ่งได้เมื่อเรามีพระวจนะ ด้วยเหตุนี้พี่น้องครับทุกๆวันเราจะต้องกินพระวจนะเพื่อฟื้นฟูจิตวิญญาณของเรา ประการที่2ยังอยู่ในข้อนี้เช่นเดียวกันข้อที่7นะครับบอกว่ากฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณกฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนกระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา พี่น้องครับประโยชน์ของพระวจนะคุณค่าพระวจนะก็คือช่วยก่อให้เกิดปัญญาฮาเลลูยา พี่น้องครับ พูดง่ายๆก็คืออ่านพระคัมภีร์มาก รับพระคำของพระเจ้ามากเท่ากับรับความคิดของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตจะทำให้เกิดปัญญา พี่น้องครับปัญญานั้นต่างจากความรู้เหมือนอย่างที่หลายครั้งเคยบอกกับพี่น้องแล้วความรู้ก็คือข้อมูลข่าวสารอยากรู้เรื่องอะไรก็อ่านก็รับเข้ามา แต่ปัญญาเนี่ยเป็น ความสามารถพิเศษในการใช้สิ่งความรู้ที่เรามีอยู่เพื่อนำสิ่งต่างไปใช้ให้เกิดประโยชน์มีปัญญาในการแก้ไขปัญหา พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกแห่งความบาป เต็มไปด้วยสิ่งเลวร้าย การล่อลวงมีกับดักมีหลุมพราง ที่มารซาตานวางไว้ แม้เราจะเป็นลูกพระเจ้าแล้วก็ตามอยู่ฝ่ายพระเจ้ามีชัยชนะกับพระเยซูคริสต์แล้ว แต่มารนั้นก็ไม่เคยลดละที่จะล่อลวงหรือชักนำคริสเตียนให้หลงได้ พี่น้องครับดังนั้นเนี่ยนะ คริสเตียนผู้เชื่อจึงต้องมีปัญญาจากพระเจ้าเป็นปัญญาจากเบื้องบนซึ่งไม่ได้เกิดจากการไปเรียนที่โรงเรียนนะครับปัญญานี้เป็นปัญญาที่มาจากพระเจ้า เป็นความเข้าใจเป็นความสามารถพิเศษที่พระเจ้าประทานให้เหมือนกับหลายคนที่บางครั้งเป็นคนสูงวัยแล้ว นะครับเป็นคุณป้าคุณยายแล้วนะ อดีตอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้มีการศึกษาในฝ่ายโลกมากมาย แต่ปรากฏว่าเขากลับกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาอย่างมาก โอ้หลายคนได้ค้นพบเพราะว่า คุณป้าคุณยายเนี่ยอ่านพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ทำให้เขาเกิดเป็นคนที่มีปัญญาขึ้นมา พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกในยุคปัจจุบันนี้ละ พระคำของพระเจ้าได้สั่งหรือหนุน ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเอเฟซัสบทที่5ข้อที่15 16บอกว่า เหตุฉะนั้น ท่านจงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตได้ดี อย่าให้เหมือน คนไร้ปัญญาแต่ให้เหมือนคนมีปัญญา จงฉวยโอกาสเพราะว่าทุกวันนี้เป็นกาลที่ชั่ว พี่น้องครับ เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วย สิ่งล่อลวงสิ่งที่เป็นกลอุบายของมาร เราปัญญาในการที่จะใช้ชีวิต อ่านพระวจนะ ทำให้เกิดปัญญาในนี้บอกว่าทำให้คนรู้น้อย แต่มีปัญญาครับ พี่น้อง ปัญญาจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญทำให้เราสามารถรู้ทัน เล่ห์เหลี่ยมของมาร รู้จักแยกแยะ เมื่อเรามีปัญญาเราจะไม่ไปตามกระแส มีปัญญาที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรคือของแท้ ของปลอมนั้นแตกต่างกันอย่างไร พี่น้องที่รักยิ่งครับ คนที่มีปัญญาเขาจะนำให้ชีวิตของเขารอดปลอดภัย พี่น้องครับนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอ่านพระวจนะเถิดกินพระวจนะเถิดฟังพระวจนะเถิดจดจำพระวจนะเถิดแล้วจะกลายเป็นคนที่มีปัญญามากขึ้นมากขึ้น พี่น้องครับ เราได้เห็น แน่นอนสติปัญญาก็ขอจากพระเจ้าได้ แต่การอ่านพระคัมภีร์ทำให้เราเกิด ปัญญาพิเศษ โซโลมอนกษัตริย์โซโลมอนเป็นคนหนึ่งที่ ได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า อันนั้นด้วยเหตุการณ์ที่เขาขอจากพระเจ้าโดยตรงเจาะจง นะครับนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งพระคำของพระเจ้าในยากอบก็บอกว่าผู้ใดขาดสติปัญญาขอให้ผู้นั้น ทูลขอจากพระเจ้าและกษัตริย์โซโลมอนก็ อธิษฐานขอกับพระเจ้าไม่ได้ขอทรัพย์สินเงินทองแต่ขอ สติปัญญา และที่สุดพระเจ้าก็อวยพรเขาตอบเขา จนกลายเป็นกษัตริย์ที่มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาในการ ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเจริญรุ่งเรืองและมีสติปัญญาในการตัดสิน ปัญหาได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เพราะมีปัญญาที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้ากระทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา และทำให้คนที่ รู้มากแล้วมีความ ช่ำชองและเกิดปัญญาเพิ่มมากขึ้นอีก เอเมนไหมครับ นั่นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และคุณค่าแห่งพระวจนะ นะครับไม่เพียงแต่ฟื้นฟูจิตวิญญาณแต่ ก่อให้เกิดปัญญา ประการต่อมานะครับในข้อที่8สดุดีบทที่19ข้อที่8ข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้องกระทำให้จิตใจเปรมปรี โอ้ฮาเลลูยา ช่วยให้จิตใจเปรมปรีนะครับ โอ้พี่น้องจิตใจ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ หลายครั้งที่คนเราเนี่ยนะครับ เจอปัญหาบางครั้งเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆ เขาก็ไม่อยากจะก้าวเดินต่อไปแล้วเพราะอะไรครับเพราะขาดซึ่งกำลังใจเพราะว่า หมดใจแล้วหรือว่าท้อใจแล้ว ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แต่พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าจะก่อให้เกิดจิตใจที่มีกำลังให้เปรมปรี นะครับ ในนี้บอกว่าทำให้จิตใจเปรมปรี พี่น้องครับยิ่งเราอยู่ในยุคอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก นะครับโควิดอยู่เข้ามาตั้ง 2-3 ปีแล้วใช่ไหมครับโหส่งผลกระทบต่อ ทั้งโลกนี้เลยใช่ไหมครับปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องผู้คนท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร นะครับ ประเทศชาติรัฐบาลก็ช่วยได้บ้างนะครับช่วยได้แค่ครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งใครจะช่วยพี่น้องครับ และไม่รู้ว่าจะช่วยได้อีกกี่เดือน พี่น้องครับทำให้หลายคนนี่เป็นยุคสมัยที่คนเนี่ย เกิดภาวะซึมเศร้าและท้อแท้บางคนก็คิดสั้น เกิดขึ้นมากมาย พี่น้องครับ วันนี้ไม่ว่าท่านจะเผชิญเหตุการณ์เลวร้ายสักเพียงใด ให้พี่น้องเข้ามายังพระวจนะของพระเจ้าครับ อ่านพระวจนะของพระเจ้าเห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆที่พระเจ้าช่วยคนในพระคัมภีร์เห็นถึงเรื่องของโยบเห็นถึงเรื่องของดาวิดเห็นถึงเรื่องของโยเซฟที่พระเจ้าทรงโปรดช่วยเขาแม้เขาเจอความยากลำบากสักเท่าใด แต่เขายังยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า จิตใจของเขายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าเหมือนดังกษัตริย์ดาวิด เจอการไล่ล่าเจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับต้องหนีตายต้องหลบหลบซ่อนๆแต่ดาวิดก็มีกำลังใจเสมอเพราะดาวิดผูกพันอยู่กับพระเจ้า ใคร่ครวญอยู่ในพระคำของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้านี่แหละจะช่วยฟื้นใจเราขึ้นใหม่ เพราะพระสัญญาของพระเจ้านั้นจริงแท้แน่นอน และไม่เคยผิดพลาด ก็ทำให้จิตใจชื่นบานเหมือน ได้กินน้ำ ที่เย็นชื่นฉ่ำ นะครับยิ่งกว่าได้ข้าวเหล้าองุ่นอีกพระวจนะของพระเจ้า จะนำความชื่น ใจให้กับชีวิตของเรา เอเมน ประการที่4นะครับข้อที่8เช่นเดียวกันนะครับในตอนท้ายบอกว่าพระบัญญัติของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์กระทำให้ดวงตากระจ่างแจ้งนะครับ พี่น้องครับ พระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยทำให้เราได้เห็นสัจธรรม ทำให้เราได้เห็นความจริงของชีวิตทำให้เราได้เห็นภาพรวม อย่างน้อยชีวิตของเราว่าเรามาจากที่ไหนเราอยู่ไป เพื่ออะไรอยู่ไปทำไมและหลังจากชีวิตนี้เราจะไปที่ไหน ทำให้เราตาแจ้งขึ้นเอเมนไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยต่างจากหนังสือนวนิยาย มันไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับที่มนุษย์เขียนขึ้นเพียงเพื่อ ทำให้คนบางคนเนี่ยได้สนุกสนานไปในโลกแห่งความฝันหรือโลกแห่งความ จินตนาการ แต่พระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงนะครับและได้พูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา พี่น้องครับ อ่านพระวจนะแล้วช่วยเกิดความประจักษ์แจ้ง พี่น้องครับ กี่คนอ่านพระวจนะแล้วได้ค้นพบสัจธรรมหลายอย่างที่เราไม่เคยเรียนมาก่อน ไม่มีใครสอนในโรงเรียนในมหาลัยใช่ไหมครับ มันเป็นเหมือนกับการที่เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าเปิดเผย พี่น้องครับเราอ่านหนังสือของใครเราก็จะรู้จักนิสัยเราจะรู้จักบุคลิกของผู้เขียนคนนั้น ว่าเขาคนนี้มีลีลาการเขียนมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเบื้องหลังอย่างไร ชัดเช่นเดียวกัน เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าทำให้เราได้ประจักษ์แจ้งถึงพระเจ้าของเราผู้ซึ่งเป็นผู้ที่ดลใจผู้เขียนพระคัมภีร์เนี่ยว่าพระองค์มีพระลักษณะอย่างไร ทำให้เราเกิดความประจักษ์แจ้งทำให้เราได้รู้จักกับพระเจ้าพระผู้สร้าง มากยิ่งขึ้นอีก พี่น้องครับอ่านพระคัมภีร์เนี่ย เป็นเหมือนกับเราได้พบกับเคล็ดลับ เหมือนกับเราได้ค้นพบลายแทง ชีวิต ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆทำให้ตาใจเราสว่าง เหมือนกับที่เขาบอกว่า รู้แจ้งเห็นจริง ยิ่งกว่าตรัสรู้นะครับเพราะว่าพระเจ้าเปิดเผยให้กับเรา ได้เข้าใจ พี่น้องครับพระเจ้ามีหลากหลายวิธีการในการสำแดงพระองค์กับประชากรของพระเจ้าในอดีตใช่ไหมครับสำแดงผ่านทางผู้เผยวจนะสำแดงผ่านทางความฝันนิมิตในวาระสุดท้ายพระเจ้าก็ผ่านทาง พระเยซูคริสต์และพระวาทะหรือพระคำของพระเจ้า ซึ่งกลายมาเป็นชีวิตคือองค์พระเยซูคริสต์เพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความจริง เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเมื่อเรายิ่งได้ศึกษาพระคำของพระเจ้ายิ่งทำให้เราได้เข้าใจชีวิตจริง ชีวิตแท้ของเรา พระวจนะของพระเจ้า จะเปิดเผย ความล้ำลึกไม่เพียงแต่เรื่องในอดีต แต่พระวจนะของพระเจ้ายังเปิดเผยถึงเรื่องอนาคตแม้สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นด้วย พี่น้องที่รักยิ่งครับด้วยเหตุนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราหิวกระหาย ให้เราได้อ่านแม้บางครั้งเราอ่านรอบที่1รอบที่2ยังไม่เข้าใจทั้งหมดอ่านแต่ละรอบเราก็จะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆแม้เป็นพระคัมภีร์ เรื่องเดียวกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเรากลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับพระเจ้าก็เปิดเผยให้เราได้เข้าใจให้เราเกิดความประจักษ์แจ้ง ในความ ลึกซึ้งแห่งพระคำของพระเจ้ามากขึ้นอีก ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยนะครับเป็นยิ่งกว่าเพชรที่มีมุมต่างๆที่สะท้อนแสงให้ความแวววาวฉันใดพระคำของพระเจ้า มีความล้ำเลิศ และช่วยให้เราเกิดความเข้าใจเกิดความประจักษ์แจ้ง ถึงสัจธรรมความจริงต่างๆของชีวิตของเรา และเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับนี่จะเป็นประโยชน์และคุณค่าแห่งพระวจนะที่อยากจะมีก็ได้หนุนใจพี่น้องนะครับให้เราได้ ลงทุนลงแรงลงชีวิตอย่างรากในพระคำของพระเจ้า และรับรองว่าชีวิตของพี่น้องจะตื่นเต้น และมี สติปัญญาเป็นคนที่มีจิตใจที่ กระตือรือร้นเปรมปรีและ ดวงตา ของเราก็เกิดความประจักษ์แจ้ง ในสัจธรรมที่พระเจ้าทรงเปิดเผยกับเรา ขอบพระคุณพระเจ้าครับวันนี้เราได้เห็นถึงประโยชน์อย่างน้อย 3-4 ประการอยากจะหนุนใจพี่น้องให้เวลากับพระวจนะ ศึกษา จดจำ และเก็บไว้ในชีวิตของเราฮาเลลูยา ให้เราร่วมใจอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณสัพพวจนะของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยประโยชน์และคุณค่าต่อชีวิตของเราทั้งหลายโดยเฉพาะในฝ่ายจิตใจและจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้ผู้ที่ฟังและตอบสนองต่อพระวจนะหิวกระหายและสะสมพระวจนะของพระเจ้าไว้ในชีวิตเขาจะเป็นคนหนึ่งที่มีความกระตือรือร้นเขาจะเป็นคนที่มีกำลังเรี่ยวแรงมีความชื่นชมยินดีมีความกระตือรือร้นและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างผู้มีชัยชนะ ขอพระเจ้าได้โปรดปรานและอวยพรทุกถ้อยคำให้ตกลงไปในจิตใจที่เป็นเหมือนดังดินที่ดีเกิดดอกออกผลและทำให้ชีวิตคริสเตียนของพี่น้องได้จำเริญขึ้นใหม่ทุกๆวัน ขอบพระคุณพระเจ้าและพ้นจากโรคภัย ทั้งสิ้น จึงอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ